กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับพบกับรายการ Red Channel อีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ใน Oppo นะครับในโทรศัพท์ O รุ่น Oppo นะครับโทรศัพท์รุ่น Oppo บางรุ่นครับก็ไม่มีรองอักขระ Dai นะครับเพราะว่ารองอักขระ Dai นะครับจะปรากฏให้เห็น โทรศัพท์เวอร์ชัน Android สิบ เท่านั้นนะครับ สิบถึง สิบ ถึง สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับก็ผมก็อธิบายคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับคลิปแบบว่าสอนเปลี่ยนอีโมจิ iPhone นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดเน็ตก่อนนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปโหลดแบบว่าเดี๋ยวนะนะครับไปไปโหลด zFont มานะครับนะครับเข้าที่ Play Store นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเข้า Play Store นะครับแล้วก็ให้โหลดนะครับให้ค้นกดค้นหานะครับนะครับ zFont นะครับก็ให้พิมพ์ว่า zFont นะครับนะครับ zFont สามนะครับเห็นไหมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับโหลดมานะครับก็นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยโหลด zFont สาม มานะครับแล้วก็ถ้าพอท่านผู้ชมนะครับโหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ก็เริ่มเข้าแอปเลยนะครับก็พอท่านผู้ชมเนี่ยโหลดแล้วนะครับก็เข้าแอปเลยนะครับนะฮะ zFont สามนะครับเห็นไหมครับ zFont สามท่านผู้ชมนะครับกดเข้าตัวแอปมาเลยนะครับก็นะครับกดไปเลยนะครับรอสักครู่นะครับรอรอรอนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดไอ้ตรงกลางนะครับเนี่ยไอ้ตรงกลางเนี่ยที่ไอ้ฟรีสี่เหลี่ยมนะครับกดเข้าไปเลยนะครับก็สี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวขอข้ามโฆษณานิดนึงนะครับอ่านะครับกดไปเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเลื่อนนะครับเลื่อนก่อนนะให้หาคำว่าไทยนะครับทีนะครับนะครับไทยนะครับให้หาคำว่าไทยนะครับนะครับเป็นเป็นทีเลยนะครับไทยนะครับก็กดเข้าไปอันนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกฟอนต์อะไรก็ได้นะครับก็จะมีหกสิบแปดแบบนะครับอันนี้อันนี้จะเป็นฟอนต์ไทยนะครับนะครับมีเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมจะเลือกไหนก็ได้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ที่แบบว่าชอบนะครับชอบฟอนต์ไหนนะครับชอบฟอนต์แบบไหนนะครับก็นะครับฟอนต์อาหารใช้มีชื่อชื่อเสียงนะครับก็ฟอนต์อะไรนะอะไรก็ได้นะครับก็ผมว่าเอาฟอนต์นี้ดีกว่านะครับก็นะครับผมผมสมมุติว่าผมเอาเลือกฟอนต์นี้แล้วกันครับก็กดเข้าไปเลยนะครับอ่านะครับแล้วก็ให้กดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็อันนี้ครับก็ไม่ต้องกดอะไรมากนะครับเพราะผมแค่ทดสอบนะครับอ่าเห็นไหมอันนี้จะเป็นฟอนต์นะครับฟอนต์ตัวนี้เลยนะครับนะฮะนะครับมันจะขึ้นแบบฟอนต์แบบนี้เลยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดที่รูปปุ่มสีเขียวนะครับเห็นไหมนะครับให้กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ให้กดหัวข้อแรกเลยนะครับที่ว่าร้านขายทีมนะครับก็ฟอนต์นะฮะ นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับเวอร์ชันเวอร์ชันร้านขายแอปร้านขายธีมของคุณนะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะไปถอนการอัปเดตของมันนะครับ ให้กดไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ แล้วก็ให้ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดกดว่าการจัดการแอปนะครับ การจัดการแอปนะครับ อ่ากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนหาร้านขายธีมนะครับ แอปร้านขายธีมนะครับ หรือมันชื่อว่าธีมนะครับ ก็ได้นะครับ อ่า หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ จะกดจะกดสี่เหลี่ยม กดกดดอกจันสี่เหลี่ยมนะฮะสี่เหลี่ยมนะครับ กดสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า เห็นไหม อันนี้จะเป็นถ้าสี่เหลี่ยมบรรทัดจะเป็นของไทยนะครับ จะเป็นชื่อไทยเลยเนี่ยจอจานชอชิงอะไรเนี่ยครับ อ่านี่ครับ เจอแล้วครับธีมนะครับ ให้กดคำว่าธีมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ให้กดว่าธีมนะครับ เห็นไหมครับ ก็เวอร์ชันของของทุกคนเนี่ยจะของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแปดนะครับเวอร์ชันแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์นะครับ อ่าให้กดล้างข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็กดตกลง กดเข้าไปเลยนะครับ อ่านะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ถอนการอัปเดตนะครับ อ่ะมันยังมันยังอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ให้กดถอนการอัปเดตนะครับ นะครับ กดเข้าไปเลยครับแล้วก็กดลบนะครับ กดลบเลยนะครับ กดลบไปเลยนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับมันกำลังถอนการอัปเดตอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายหลายท่านนะครับงงมากเลยนะครับ พอถอนการอัปเดตครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน หกจุดสี่สาม นะครับ พอ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ มันทำได้แค่ หกจุดห้าศูนย์ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยว Z เดี๋ยวครับแอป zFont มันจะให้โหลดเองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแอปที่เข้าแอป zFont เลยนะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวครับ ขอ ขอเลื่อนหาไปก่อน ขอเลื่อนหาก่อนนะครับ ขอเลื่อนหาแป๊บนึงนะครับ รอสักครู่ อ่า นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด กด กดเข้าแอป zFont เลยนะครับ zFont สามเลยครับ กดตัวแอปมาเลยนะครับ แล้วก็ให้ให้ถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้นะครับ ให้กดไปที่แอป zFont สาม นะครับ ก็คุณอาจจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ให้กดยกเลิกไปก่อนครับ ให้กดยกเลิกไปก่อน เพราะว่าผมนะครับ ให้กดยกเลิกไปก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ กดปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็ให้กดหัวข้อแรกนะครับ ร้านขายธีมฟอนต์นะครับ นะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ แล้วกดเข้าไป เห็นไหมครับ มันจะให้โหลดนะครับ มันจะให้โหลด หกจุดห้า นะครับ มัน มันจะให้ มันจะให้เราโหลด หกจุดห้า นะครับ จะเป็นร้านแอปนะครับ มันให้ มันให้โหลดแอป หกจุดห้า นะครับ เวอร์ชัน หกจุดห้า นะครับ แล้วให้กดโหลดเลยเลยนะครับ แล้วให้กดโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจนะครับ แล้วให้กดติดตั้งเลยนะครับ ให้กดติดตั้งเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปที่มันเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้เลย แล้วก็ข้ามโฆษณาไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวขั้นตอนการตั้งค่านะครับ ไปเช็คดูนะครับว่าเวอร์ชันแอป แอปร้านขายธีมนะครับ เห็นไหมครับ จาก หกจุดสี่สาม ครับ กลายเป็น หกจุดห้าศูนย์ แล้วนะครับ นะครับ ก็เห็นไหมนะครับ ก็ หกจุดสี่สาม กลายเป็น หกจุดห้าศูนย์ แล้วนะครับ นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดที่ปุ่มสีเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง กดหัวข้อแรกอีกนะครับ ร้านขายธีมฟอนต์นะครับ เห็นไหมครับ ให้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ มันจะให้เราเปิดแอปตัวแอปมันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวครับ อันนี้ให้ขอไปครับ ให้ล้างข้อมูลก่อนนะครับ ให้กดล้างข้อมูลก่อน แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดบังคับให้หยุดนะครับ กดบังคับให้หยุดนะครับ แล้วกดบังคับให้หยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บังคับให้หยุดนะครับ ไม่ต้องกดก็ได้ครับ มันก็ได้แล้วครับ ก็นะครับ ไปนะครับ ก้าวโฆษณานะครับ นะครับ อันนี้มันจะเป็นชื่อฟอนต์นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อฟอนต์ มันจะมี มีชื่อห้าแบบนะครับ อ่า มันจะมีชื่อห้าแบบอะไรนะครับ จะเอาชื่อไหนก็ได้นะครับ ก็ที่ ที่ ที่ ที่ทำให้เราจำง่ายนะครับ แบบเราให้เราจำง่ายนะครับ อ่ะ ผมเอาฟอนต์ เอาชื่อนี้แล้วกันครับ นะครับ เอาชื่อนี้แล้วกันครับ อ่า พอกดเข้าไปแล้วให้ ให้จำชื่อนี้ไว้นะครับ แล้วก็ค้นหามันนะครับ แล้วก็มันจะมีขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เปิดตัวแอปมันนะครับ ขั้นที่สองให้ search หาไอชื่อฟอนต์มันครับ แล้วก็ให้ดาวน์โหลดนะ ขั้นที่สอง ขั้นที่สามฮะ ขั้นที่สี่ก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ให้กดเปิดเลยนะครับทุกผู้ชม ให้กดเปิดไปเลยนะครับ เปิดตัวแอปมาเลยนะครับ รอสักครู่แป๊บนึงนะครับ แล้วก็ให้กดคำว่าตกลง แล้วก็ให้กดคำว่าตกลงนะครับ มันจะให้เราอนุญาตนะครับ แล้วก็ให้กดอนุญาตนะครับ ให้กดอนุญาตในการในการใช้งานนะครับ ให้กดอนุญาตแอปนะครับ ให้กดรูปแบบอักษรนะครับ แล้วก็ให้กดค้นหานะครับ ทุกคนอาจจะจำได้แล้วนะครับ ก็ให้กดให้กดค้นหาเลยนะฮะ ให้กดไปเลยนะครับ ผมก็ F R F A F U R I O U S นะครับ ก็กดค้นหาเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นอันแรกเลยนะครับ นะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดดาวน์โหลดฟรีนะครับ กดดาวน์โหลดฟรีนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วรอสักครู่เลยนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมครับ กดคำว่าใช้นะครับ ใช้ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ให้กดคำว่าใช้ไปเลยนะครับ โอเคครับ พอมันขึ้นว่าใช้งานอยู่แล้วนะครับ พอเรากดใช้แล้ว มันจะขึ้นว่าใช้งานอยู่แล้วนะครับ พอเราใช้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ก็เปลี่ยนฟอนต์แล้วนะครับ เราทำการเปลี่ยนฟอนต์เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลองนำวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝันดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ